นี่ อันนี้เอาขึ้นจากน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวแม่มาลัยเราก็จะเอาไปหมักซอสนะครับผม อันนี้หมักน้ำเกลือ เออ เราเอาแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว ปลามันจะได้ไม่ไม่เน่า เพราะกว่าที่เราจะทำเสร็จก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ เพราะว่าต้องตัด ตัดหัวออก ตัดอะไรออกทุกอย่าง เอาแต่เนื้อ นี่ เดี๋ยวคุณแม่มาลัยก็จะเอาไปใส่ซอสนะครับผม ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่รสดี ใส่ซอสภูเขา ใส่น้ำมันหอย เออ รับประกันความอร่อย พี่ๆคนไหน อยากชิมทักไลน์นภามาได้นะครับผม ชิมดูก่อนครับผม ชิมดูก่อนนะครับ ทักไลน์ฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียตังค์นะครับผมค่าทักไลน์ เออ add ไลน์ฟรีๆนะครับพี่ๆ เออ add ไลน์ฟรีๆไม่ต้องเสียกระตังค์นะครับผม add ไลน์มาไม่ต้องเสียกระตังค์มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจปลาแดดเดียวของคุณแม่มาลัยทักได้เลยนะครับ โอ้โห เป็นไงสวยไหมครับ นี่ปลาสดๆเลยนะครับผม สดๆ นี่ดูครับ ดูความสดของปลาสิครับ นี่ มาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ